สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงผมที่ออกแบบให้ลูกค้านะครับ ผมขึ้นด้วยบล็อกเบอร์สามนะครับ ขึ้นทรง จะขึ้นเป็นเบอร์สองก็ได้นะครับ แต่นี่ผมขึ้นไปเบอร์สามก่อนนะครับ ผมจะตัดไปด้วยคิดไปด้วยนะครับ ว่าจะตัดทรงอะไรดีนะครับ เพราะผมยังไม่รู้รูปศีรษะลูกค้าว่ามีแผลเป็นมีหลุมมีอะไรตรงไหนไหมครับ ผมเส้นบางหรือหนาผมแนะนำให้ขึ้นเป็นเบอร์สามไว้ก่อนนะครับ เวลาแก้ทรงแก้ง่ายนะครับ เวลาเป็นทรง วันนี้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับนี่ครับ ส่วนด้านหลัง ขึ้นไปเบอร์สามไถขึ้นสูงเหมือนรองทรงสูงไปเลยนะครับ ด้านหลัง เอาเป็นว่าเป็นทรงเปิดข้างหลังทุยแล้วกันเนาะ ง่ายดี ถ้าคิดทรงไม่ออกก็ตัดทรงนี้ไปเลยนะครับ คือมันจะไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับ ถ้าขึ้นทรงด้วยเบอร์สามมันกำลังพอดีนะครับ สำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ที่กำลังฝึกตัดผมผมแนะนำให้ขึ้นเป็นเบอร์สามก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าช่างไหนที่ชำนาญแล้วก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ แต่พยายามเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ยกลอยๆ ไถแบบยกลอยๆนะครับ ถ้าไถเบอร์สามก็แนบไปเลยนะครับ แล้วก็เผยครับ แนบเผยแนบเผยเลยนะครับ ง่าย โอกาสพลาดน้อยมาก เบอร์สามไม่มีหรอกครับ โอกาสพลาดข้างๆ เพราะเบอร์สามเป็นเบอร์ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรครับด้านข้าง
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
นี่ครับ หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ ตัดแค่ไถแค่เบอร์สามนะครับ ต่อมาผมใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการสะบัดไปเชื่อมกับเบอร์สามนะครับ โยกฟันลงนะครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่สั้นไม่ยาวมาก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบไล่เฟด ไม่ชอบสั้นมากนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ทรงขึ้นเป็นเบอร์สามแล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับ สองเบอร์ สำหรับคนที่ชอบทรงผมที่ไม่สั้นไม่ยาวมาก แนะนำเป็นตัดแบบนี้เลยนะครับ ง่ายดี ต่อมาผมจะมากันขอบนะครับ เดี๋ยวเก็บผมที่ตกลงมาจากด้านบนนะครับ ให้เก็บให้ตกอยู่ประมาณนี้นะครับ กำลังพอดีนะด้านบนผมก็จะไม่เอาสั้นไม่เอายาวมาก พอดีพอดีนะครับ ก็กันขอบอ้อมหัวเลยนะครับ ทำแบบนี้ ง่ายๆไปเลยนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เป็นงานผมจะเป็นงาน ไล่นวลนะฮะไล่นวลงานนวลงานสไตล์แบบธรรมชาติบ้านๆจะไม่ค่อยได้เฟดนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาเฟดผมก็จะเฟดให้นะครับ ถามว่าตัดเฟดได้ไหมได้นะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เอาเฟดผมก็ไม่เฟดนะฮะ เฟดค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผม งานเฟดแต่ถ้าไม่เฟดผมตัด ไม่เกิน ยี่สิบนาทีนะครับ อยู่ประมาณสิบห้านาทีก็เสร็จนะครับถ้าไม่เฟดแต่ถ้าเฟดผมเกินสิบห้านาทีแน่นอนนะครับ เพราะมันไล่ฮะ ไล่เบอร์นะครับ ขาวนวลกลืนแบบ ใช้เวลาเยอะอยู่นะครับเจอหัวหลุมหัวอะไรก็เก็บนานนะครับ ถ้าชอบงานแบบนวลๆนะครับไม่เฟดงานธรรมชาติก็ จะเร็วอยู่นะครับ ด้านข้างจะไม่ไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่นะครับตัดส่วนมากจะ ในส่วนด้านบนนะครับที่จะนานแต่ถ้าใครสั่งสั่ง เป็นรองทรงนะครับรองทรงไว้บนเนี่ยจะเร็วมากครับไม่เกินสิบนาทีผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ นะครับมันจะนานในส่วนด้านบนนะครับ รายละเอียดมันจะเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็ได้ความยาวแล้วนะครับแล้วก็มาซอยเป็นความบาง ด้วยกรรไกรฟันปลานะ การลดเนื้อผมนะครับ ก็ลอง ใช้เทคนิคนี้ดูนะครับมันก็จะเร็วหรือใครจะ มีเวลาหน่อยก็ point cutting ก็ได้นะครับเป่าผมให้แห้งแล้วก็ point นะครับ ทีนี้ผมขอลัดเลยนะครับแบบใช้เป็นฟันปลาแบบ ใช้หวีตักแล้วก็ซอยเลยนะครับซอยเฉพาะตรงที่หนานะครับอย่าซอยไป ทั่วนะครับ ดูตรงไหนหนานะครับซอยตรงนั้นนะครับ ซอยพยายามซอยปลายๆนะครับ ให้ผมมันพลิ้ว นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับทรงผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ถ้าชอบแบบงานแบบสไตล์ธรรมชาติผมก็ว่าโอเคนะครับทรงนี้ ก็ไม่ดูขี้เหร่นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าครับแต่หนวดเคราลูกค้าไม่เอานะครับ ลูกค้าจะ ไว้นะครับเราห้ามไปแตะนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปจัดการเองนะครับน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบโกนนะครับ อยากไว้ให้มันดู ดูเป็นแบบแมนๆหน่อยนะครับผู้ชายผู้ชายไม่มีหนวดก็มันก็ดูไปแปลกๆนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่านะครับผมว่า ถ้ามีหนวดมันก็ดูแมนขึ้นมาหน่อยนะฮะ ผมคนหนึ่งนะครับที่ ไม่ชอบโกนหนวดตัวเองนะครับผมชอบใช้เป็นฟันรองครับ เกิดมาผมโกนอยู่ครั้งเดียวนะครับตอนบวชนะนอกนั้นไม่โกนเลยครับรู้สึกไม่มั่นใจนะครับเวลาไม่มีหนวด ขอให้มีสัก มีตอหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการ ตัดผมนะครับของผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้ช่างใหม่ๆได้ดูนะครับ วิธีการและก็เทคนิคเพื่อนำไปปรับใช้ต่อยอดในงานของท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็อยากจะ แชร์เทคนิคดีๆนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ